สวัสดีครับ พบกับผมบัสนะครับ บี บี Battery นะครับ วันนี้นะครับมีลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่รถเบนซ์ที่ร้านนะครับ วันนี้เจอกันรอบดึกนิดนึงนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ชัดที่สุดนะครับ คันนี้นะครับเป็นเบนซ์นะครับ GLE ห้าร้อย อี WDC หนึ่งหกหก นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด plug-in hybrid นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเบนซ์รุ่นนี้นะครับ มีตำแหน่งแบตเตอรี่ลูกหลักแล้วก็ลูกสำรองอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจากลูกหลักนะครับ ตำแหน่งแบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะอยู่ใต้เบาะ ของคนขับรถนะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ เก้าสิบสอง แอมป์นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นไซส์ แอล เอ็น ห้า นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็ติดรถมาก็จะเป็นยี่ห้อวาต้านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าจะจัดยี่ห้อนี้นะครับ โซไลท์ ไซส์เดียวกันนะครับ เป็น แอล เอ็น ห้า สิบสอง โวลต์ เก้าสิบห้า แอมป์ โอเค ซี ซี เอ นี่ก็เท่ากัน แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนแบตสำรองนะครับ ลูกหลังนะครับ auxiliary นะครับ อยู่ด้านนี้ มุม ซุ้มล้อด้านหลังนี้นะครับ เราก็จะต้องรื้อ ชุดปิดท้ายของพวกแบตเตอรี่ไฮบริดนี้ออกมานะครับ ชุดนี้ก็จัดทั้งคู่เลย ลูก ลูกหลักนี่ลูกค้าจัดเป็นโซไลท์นะครับ ส่วนลูกสำรองเนี่ยลูกค้าจัดเป็นบอสนะครับ ตัวนี้ก็ มาตรฐานยุโรปทั้งคู่นะครับ เอ จี เอ็ม ทั้งคู่เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวให้น้องๆทีมงาน บี บี Battery จัดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ แบตหมดกดสั่ง บี บี นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง แปด ร้านเปิดทุกวันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานเราจัดเลย